ด้านความรักนะคะของคนเกิดวันจันทร์มีดังนี้นะคะ ก็ดวงด้านความรักนะครับเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็ทำให้คนมีมาจีบด้วยนะคะแล้วก็ชอบพอมากมายด้วยนะคะ ดวงเป็นคนเจ้าชู้มากคู่ครองรักง่ายหน่ายเร็วนะคะ บทจะตกหลุมรักใครก็จะไม่มีเหตุผล เป็นคนรักใครชอบทุ่มเทจนหมดใจด้วย นะครับ ทำให้ผิดหวังเรื่องความรักอยู่สม่ำเสมอ เนื่องจากเป็นคนจิตใจอ่อนไหวจิตใจขี้สงสารใจอ่อนเชื่อคนง่ายจึงถูกหลอกลวงและเสียใจกับเรื่องความรักเสมอๆนะคะควรรู้จักการใช้เวลาเพื่อการศึกษาหรือรอให้มั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องคู่ครองและความรัก ด้วยความสุขุมรอบขอบ อย่าไว้ใจอย่างอย่าไว้ใจนะครับหรือมีความรักเพราะว่าเพราะความอ่อนไหวใจอ่อน และอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะคะจนเป็นเหตุต้องเสียใจในความหลังในภายหลังนะคะส่วนข้อคูณข้อคู่ครองนะคะที่เหมาะสมก็คือจะต้องเป็นคนมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับสามารถให้ความรักอย่างอบอุ่น ให้ความเข้าใจนะครับและสามารถพึ่งพาอาศัยให้คำแนะนำปรึกษาได้ทุกเรื่องในชีวิตเสมอด้วยนะครับส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงก่อนแค่นี้นะครับก็ข้อมูลก็เป็นมีวันนี้ครับด้วยรักค่ะ ผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูมินี่สวัสดีค่ะ